ความโกรธเหมือนไฟ อย่าถือมันไว้ถ้าไม่อยากไม่ใจตัวเอง
นะฮะเชิญ
ค่ะ เอ่อพอดีมีคำถามนิดนึงนะคะ ในเรื่องของเมื่อกี้ค่ะ ที่พระอาจารย์พูดว่า เอ่อจิตของเราเนี่ยดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดเวลา ทีนี้ก็ จะเอามาใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ พอดีมีน้องเขามาปรึกษาเรื่อง เขามีความโกรธกับกับคนในครอบครัวค่ะ เขารู้สึกว่า ทุกครั้งที่มองหน้าความโกรธมันจะทวีขึ้นเรื่อยๆ โยมก็เลยนึกถึงพระสูตรนี้ว่า เมื่อเมื่อจริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจในพระสูตรว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนนะคะ ฉะนั้นความโกรธของเขาที่มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องราวเดียวกัน
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ คนละเรื่องคนละตอน
ค่ะ
แม้แต่ผัสสะแล้ว พอเห็นเนี่ยบอกเห็นแล้วความโกรธทวีขึ้น มันปรุงไปไหนตอนไหนแล้ว สติมันไม่ดึงกลับมาไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติปล่อยให้จิตเพลินไปกับอารมณ์เห็นไหม บุคคลเมื่อผัสสะกระทบแล้วย่อมคิดย่อมนึกย่อม รู้สึก เนี่ยมันไปละปรุงไม่ยอมหยุดด้วยปรุงไม่หยุดเนี่ยยิ่งปรุงมากยิ่งทุกข์มาก
งั้นแสดงว่าครั้งหลังๆที่เขาบอกว่าเขาโกรธมากขึ้นเนี่ยก็แสดงว่ามันยิ่งปรุงมากขึ้นปล่อยให้เพลินกับ
ปรุงมาก ปล่อยให้เพลินกับอารมณ์เมาหมก
อารมณ์นั้นใช่ไหมคะ
แล้วแล้วคนพลาดไปนรกนี่คือเขานะ ไอ้คนที่แบบเห็นหน้านี้โอ้โหโกรธไอ้นี่จังเลยไอ้นี่ไม่ได้ไปนะไอ้คนไอ้คนคิดไป ไอ้เนี่ยคือความไม่รู้ความจริงตรงนี้นะเนี่ยนะ คือจิตกับอารมณ์ใดเนี่ยพระเจ้าบอกอัตภาพจะได้ไปตามอารมณ์นั้น นะ
ค่ะ
พระเจ้าจึงบอกโอ้โหนี่ถ้ามีอกุศลขึ้นมานะเธอต้องรีบทิ้งให้ไวที่สุดเลยนะ ต้องนึกขนาดเหมือนไฟกำลังไหม้เสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะต้องรีบดับทันที ใช่ไหมนี่เขาปล่อยให้ปรุงเนี่ยเนี่ยตายขนาดนั้นเนี่ยอบายเลย
ค่ะ
เนี่ยอืม
ทีนี้ในในความคิดของคนทั่วๆไปที่เข้าใจว่าเวลาเราโกรธใครมากๆขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการเก็บกดไว้
อ่า
อันนี้ก็เป็นความคิดที่ผิด
เป็นความคิดที่ผิดไม่มีหรอกเก็บกดอะไรเนี่ยมันจิตมันเกิดดับตลอดดวงใหม่ตลอดน่ะ ไอ้การเก็บกดมัน มันเป็น เป็นมิจฉาทิฏฐิต่างหากคิดว่าจิตมันต่อเนื่องตลอดนะนะ สิ่งที่เก็บเนี่ยคืออนุสัย นะคือความเคยชิน เราเสพคบนานนะละเราชิน เราชินกับอารมณ์ประเภทนี้ ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยตัวตัวที่เก็บอะที่จะเรียกว่าเก็บ นะ แต่ตัวจิตเนี่ยมันใหม่ตลอด นะ พอมีการเคลื่อนปุ๊บเนี่ยดวงหนึ่งต้องดับดวงใหม่ต้องเกิด ของใหม่ตลอดจิตดวงใหม่ตลอด นะ แค่มันไป เกาะอารมณ์เก่า ทำไมมันไปเกาะอารมณ์เก่าเพราะอนุสัยความเคยชิน
สัญญาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพระอาจารย์
ไม่ใช่สัญญามันเป็นความเคยชิน
ที่เราจำ ความเคยชิน
ต่อการเข้าไปจับสัญญาหรือสังขารหรือเวทนาก็ตาม อ่ามันจะ จิตมันจะก่อสัญญาก่อสังขารมันเลือกเกาะเนี่ยมันเลือกตามอะไรตามที่เราเสพคบ เราเคยชินมานาน อ่าเราเสพคบอะไรมันจะคล้อยไปตามนั้นอย่างนี้อืม พระเจ้าเลยให้เอาอานาปามาทดแทน ดังนั้นเวลาภาวนาเนี่ย เอามาทดแทนอกุศลนั่นเองนะมองง่ายๆอ่า มันจะได้เกิด อนุสัยใหม่ความเคยชินใหม่ อย่างนี้
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์ ก็เข้าใจ
เนี่ยเขาต้องเขาต้องเข้าใจระบบระบบการทำงานของธรรมชาติทั้งห้าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ พระเจ้าจึงให้มานั่งสมาธิให้สังเกตเนี่ยระบบทำงานมันเป็นยังไงแล้วก็เริ่มเข้าใจลึกซึ้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ เข้าใจไหมอืม
ขอโอกาสครับในกรณีอย่างที่คุณพี่ผู้หญิงนี่ถามเนี่ยก็คือเกิด ภพเกิดขึ้นใหม่จริงแต่ก็ไปอยู่ในสัญญาไปเกิด
สัญญาเก่าๆ
ใช่ไหมฮะไปคิดแล้วก็ไปปรุงต่อ
อืม
ในเรื่องนั้นว่า
พอพอคนไปเกาะสัญญาเก่าเลยคิดว่าสัญญามันถูกเก็บนอนเนื่องเอาไว้ไง
อืม
อ่าเลยคิดว่าโอ้มีอะไรเก็บกดอ่าก็ไปยกอุปมาเหมือนปกรณ์นอนนิ่งกันไว้อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ย มันแก้ไม่ได้สักทีแล้วเมื่อไหร่มันจะแก้ได้ นะอ่า มันของใหม่ตลอดนะ จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน นับกันไม่ถ้วนเลยอืม
ดังนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราคิดว่าของเก่าคำว่าเนตังมะมะก็จะไม่ใช่ละ
อือฮึอือ
มันก็จะแย้งกันเองในในคำพุทธเจ้าซึ่งเป็นไปไม่ได้อีกใช่ไหมครับ
อืม อ่าฮะ อืม ดังนั้นเวลาโยมดูเนี่ย จิตเรา เวลาโยมรู้ลมหายใจนั่งสมาธิเนี่ย รู้ลมหายใจ เคยนึกไหมเวลาจิตมันปุ๊บไปทำไมมันต้องไปตรงนี้ ทำไมมันไม่ไปเรื่องดีทำไมมันไปเรื่องไม่ดี อะไรเป็นตัวเลือก เนี่ยนะเนี่ยอนุสัย เคยชินนะ อันนี้ถ้าโยมเสพคบกุศลเยอะๆ เวลาหลุดไปมันจะหลุดไปเรื่องกุศล เข้าใจไหม เนี่ยลองคิดดูอะไรมันเป็นตัวเลือกว่าทำไมฉันต้องคิดอย่างนี้อ่ะ อ่าไม่ได้อยากคิดอ่ะลากไปคิดเฉยๆอ่ะเนี่ยใช่ไหม นั่นแหละนั่นแหละอืม
ถ้าถ้าใช้ภาษาที่คุยกันก็จะประมาณว่าคนคิดในแง่ดีกับคนคิดในแง่ไม่ดีคิดบวกกับคิดลบอะไรประมาณนี้ป่ะคะพระอาจารย์ อนุสัยอันเนี้ยค่ะ
ก็คือ ผูก ผูกกับบวกหรือผูกกับลบไว้นานน่ะ มันจะเกิดความเคยชินนะโยมทำอะไรบ่อยๆทำอะไรนานๆการที่จิตเข้าไปคิดนึกเรื่องอะไรเนี่ย นะเราปล่อยให้มีสัญโยคะนั้นเราเสพภพนะ เสพภพเกิดความคุ้นเคยกับมันนะ อ่าต้องเสพมันนานนะนานหรือไม่นานเนี่ยตัวเนี้ย อ่าก็จะยิ่งเกิดความความคุ้นเคยความเคยชิน นะต่อไปก็จะน้อมนึกไปอย่างนั้นเรื่อยๆนะอืม ตรงเนี้ยที่ต้องแก้ นะ ยังไม่เคยเจริญอนาปาเลยมันก็จะไม่กลับมาอนาปา ถึงต้องฝึกไง แต่พอโยมฝึกอนาปาชินๆเวลาจะไปคิดเรื่องมันไม่ค่อยไปคิดนะมันจะกลับมาอนาปาของมันเอง อ่าพอลองทำไปบ่อยๆพอได้ที่เนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาอนาปาเดี๋ยวก็กลับมารู้ลมอ้าวมันมาเองอีก จะเห็นความแตกต่างเอ๊ะทำไมแต่ก่อนไปหลุดไปคิดนะ จะเกี่ยความคิดออกนี่ยากแสนยาก พอมาอีกทีไม่ไปอยากจะให้ไปก็ขี้เกียจคิดอยากจะให้คิดนี่ขี้เกียจคิดเลย เพราะเห็นความไม่เที่ยงของมันคิดแล้วมันก็ไม่มีสาระจะคิดไปทำอะไร แล้วมันก็อนิจจังตลอดมันก็ไม่มีความอยากจะไปคิด มันก็จะมาอยู่กับปัจจุบันมากอาจจะมาอ่าเนี่ย
ค่ะ ทีนี้ก็จะมีเรื่องการฝึกอนาปาเวลาเราเราดูลมหายใจอะค่ะ
อืม
ก็จะรู้สึกว่ามันไปบ่อยมาก บ่อยจนแบบ ก็พยายามดึงกลับ ดึงกลับ ดึงกลับ ทีนี้ก็เคยฟังที่พระอาจารย์พูดอะนะคะ ว่าก็ให้วัดจากความเร็วที่เราแบบละมันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็จะพยายามมองตรงนี้ว่าเราได้พัฒนาขึ้นบ้างหรือเปล่า เพราะว่า
อืม
เท่าที่ดูนี่มันไปเยอะมากไป เป็นทีละร้อยๆเรื่องเลยอะค่ะ
ใช่ ใช่เป็นหมดนะอาตมาก็เป็น ไม่คิดว่า มันจะ มันจะเลิกได้อ่ะใช่ไหม ว่าเอ๊ะ เอ๊ะมันคนมันห้ามความคิดได้เหรอเนี่ย แรกๆเนี่ยตอนเป็นนักเรียนเนี่ยปฏิเสธแล้วโอ้ไม่มีทางหรอกหยุดความคิดใครจะไปหยุดความคิดได้ นะ ใครมาสอนเรื่องนี้ตลกแล้วเป็นไปไม่ได้ปฏิเสธเลย มันต้องคิด แล้วก็เราก็คิดเองเอา คิดอสุภะดีกว่านะอ่า ตอนแรกๆก็ถูกสอนเรื่องอสุภะมา ก็เอามาคิดเรื่องอสุภะไอ้การจะคิดจะทิ้งความคิดเนี่ยไม่มีอยู่ในหัวเลย ไม่มีทางนะความคิดมันโอ้โห ทั้งวันคิดทั้งวันนะ เนี่ยความที่เราไม่ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้จักไม่คุ้นเคย เราก็จะปฏิเสธไปแล้ว นะ นานนานใช้เวลา ดังนั้นแรกๆเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเบรกมันให้อยู่ก่อนแค่ให้มันหยุดคิดเนี่ย อาตมาสู้ๆมาตรงเนี้ยก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อไม่ต้องคิดอะไรมากบอกกับตัวเอง เอาแค่ รู้ลมไม่ได้วันหนึ่งก็พอละ นะให้มากขึ้นนะให้ถี่ขึ้น นะแค่นั้นนะเนี่ยอืม
ครับผมก็สังเกตเหมือนกันเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยบางทีบางเรื่องมันกลับมาได้เร็วมาก
นะฮะ อืม
แต่บางเรื่องนี่โหคิดแบบมันมากเลยไปยาวจนเราก็
อืม
ลืมไปเลยแล้วก็ ถึงอ้าวเฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ยก็กลับมาแต่ว่าความต่างเนี่ย มันมากผมก็เลยใช้เป็นบรรทัดฐานกับตัวผมเองไม่ได้ว่า ความเร็วในการกลับมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องที่เราคิด
ใช่ใช่
นะฮะ
เรื่องที่เราคิดและเรื่องที่เราคิดก็ขึ้นอยู่กับตัวสังโยชน์ไง ถ้าเราคิดในเรื่องที่เป็นสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยละยาก มันจะคอยกลับมาเรื่อยทิ้งไม่ค่อยลง แต่ถ้ามันเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำมันจะทิ้งง่าย อ่าให้สังเกตตรงนี้อีก บางเรื่องทิ้งง่ายบางเรื่องทิ้งยากอืม แล้วก็ ถึงเรื่องนั้นจะทิ้งยากโยมก็ตรวจสอบเลยที่สุดมันต้องทิ้ง นะ ต้องลองดูอย่างนั้น ยังไงมันก็ดับของมันยังไงมันก็เปลี่ยนเรื่อง เช่นว่าโมโหไอ้คนนี้มากๆเนี่ย นะนึกทีไรต้องนึกหน้าไอ้คนนี้ขึ้นมาทุกทีแบบ ที่โยมบอกมา ก็ให้เลยบอกให้เขาเดินจงกรมไปแล้วนึก นึกแต่ไอ้เรื่องเนี้ยนะ แล้วบอกในใจอย่าเปลี่ยนเรื่องนะ อ่าเดินมันเป็นชั่วโมงเนี่ยอย่าเปลี่ยนนะ อ่าแล้วจะรู้ว่ามันเปลี่ยน นะ มันก็นึกเรื่องเดียวไม่ได้
ก็เขาเล่าขนาดว่าเวลาแบบความโกรธที่มันพุ่งพล่านที่บอกว่าเกลียดคนนี้มากแต่ทุกกิริยาอากับทุกอากัปกิริยาของคนที่เขาเกลียดเนี่ยเขาแบบ memory ในหัวตลอดเวลาจะเดินก้าวเท้าซ้ายเท้าขวากำลังทำอะไรเนี่ยมันอยู่ในสายตาเขาตลอดเวลาค่ะ
อืม ใช่
ซึ่ง มันก็คงจะเป็นอันนั้นนะคะที่ทำให้เขารู้สึก มากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ปล่อยที่จะแบบใช้ภาษาในการมองไปคอยติดตามคนที่ตัวเองไม่ชอบ
ใช่ มันกับความคิดคิดแล้วมันคิดเครียดแค้นแล้วปรุงนะเนี่ย เออ แต่ก็ให้เขาพิสูจน์เลยว่าธรรมะพุทธเจ้าตรงแน่นอนว่าที่สุดมันต้องดับ จับมันมาคิดเรื่องเดียวเนี่ยเดินจงกรมคิดมันแต่เรื่องเดียวแล้วบอกมันนะอย่าเปลี่ยนเรื่องนะที่สุดมันก็เปลี่ยน ไม่มีจิตอะไรที่มันไม่วางเรื่องใด พอเปลี่ยนเรื่องดึงกลับมาคิดในเรื่องนี้ใหม่อย่าเปลี่ยนไปเรื่องอื่นให้มันคิดเรื่องที่สุดมันก็เบื่อ เอียนเหมือนกันนะถ้าเราก็จะเป็นปัจจตังอ๋อเรื่องอะไรก็ตามยึดมั่นขนาดไหนที่สุดมันก็เปลี่ยน นะเพราะนั้นทิ้งมันแต่แรกดีกว่ามันคิดมาปุ๊บทิ้งเลยไม่ต่ออ่าไม่คิดต่ออย่างเงี้ยอืม พอบอกไม่คิดต่อที่มันเสียดายกันนะอืมยังคิดไม่มันเลยกำลังคิดมันมันเสียดายนะ อ่านะ <laughs> ใช่ อ่า สัตว์มีอะไรเป็นที่มายินดียินดีแล้วในอะไรนี่นะสไตล์นี้เลยนะ
เมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะเจริญงอกงามแล้ว
อ่า เจริญงอกงามแล้วเนี่ยโอ้โห นะ เรื่องดีก็อีกนะ อืมลองปรุงดิ ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโอ้โหปรุงสนุกเลยเดี๋ยวจะทำโน่นทำนี่ทำนะนะ
เหมือนหลับฝันนะพอไปตื่นโอ้โหตื่นทำไมเนี่ย
เออไม่น่าตื่นเลยนะ
แม่กำลังมา
กำลังเออกำลังได้กินทองหยอดแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ตื่นมาจะได้ เออ เออเนี่ยบางที เออโยมก็บอกบางทีปรุงยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็ปรุงแล้วนะ ใช่ใช่ นะ นะฮะเชิญ
ค่ะ เอ่อพอดีมีคำถามนิดนึงนะคะ ในเรื่องของเมื่อกี้ค่ะ ที่พระอาจารย์พูดว่า เอ่อจิตของเราเนี่ยดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดเวลา ทีนี้ก็ จะเอามาใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ พอดีมีน้องเขามาปรึกษาเรื่อง เขามีความโกรธกับกับคนในครอบครัวค่ะ เขารู้สึกว่า ทุกครั้งที่มองหน้าความโกรธมันจะทวีขึ้นเรื่อยๆ โยมก็เลยนึกถึงพระสูตรนี้ว่า เมื่อเมื่อจริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจในพระสูตรว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนนะคะ ฉะนั้นความโกรธของเขาที่มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องราวเดียวกัน
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ คนละเรื่องคนละตอน
ค่ะ
แม้แต่ผัสสะแล้ว พอเห็นเนี่ยบอกเห็นแล้วความโกรธทวีขึ้น มันปรุงไปไหนตอนไหนแล้ว สติมันไม่ดึงกลับมาไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติปล่อยให้จิตเพลินไปกับอารมณ์เห็นไหม บุคคลเมื่อผัสสะกระทบแล้วย่อมคิดย่อมนึกย่อมรู้สึก เนี่ยมันไปละปรุงไม่ยอมหยุดด้วยปรุงไม่หยุดเนี่ยยิ่งปรุงมากยิ่งทุกข์มาก
งั้นแสดงว่าครั้งหลังๆที่เขาบอกว่าเขาโกรธมากขึ้นเนี่ยก็แสดงว่ามันยิ่งปรุงมากขึ้นปล่อยให้เพลินกับ
ปรุงมาก ปล่อยให้เพลินกับอารมณ์เมาหมก
อารมณ์นั้นใช่ไหมคะ
แล้วแล้วคนพลาดไปนรกนี่คือเขานะ ไอ้คนที่แบบเห็นหน้านี้โอ้โหโกรธไอ้นี่จังเลยไอ้นี่ไม่ได้ไปนะไอ้คนไอ้คนคิดไป ไอ้เนี่ยคือเขาไม่รู้ความจริงตรงนี้นะเนี่ยนะ คือจิตกับอารมณ์ใดเนี่ยพุทธเจ้าบอกอัตภาพจะได้ไปตามอารมณ์นั้น นะ พุทธเจ้าจึงบอกโอ้โหนี่ถ้ามีอกุศลขึ้นมานะเธอต้องรีบทิ้งให้ไวที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ต้องนึกขนาดเหมือนไฟกำลังไหม้เสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะต้องรีบดับทันที ใช่ไหมนี่เขาปล่อยให้ปรุงเนี่ยเนี่ยตายขนาดนั้นนะอบายเลย
ค่ะ
เนี่ยอืม
ทีนี้ในในความคิดของคนทั่วๆไปที่เข้าใจว่าเวลาเราโกรธใครมากๆขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการเก็บกดไว้อันนี้ก็เป็นความคิดที่ผิด
อ่า เป็นความคิดที่ผิดไม่มีหรอกเก็บกดอะไรเนี่ยมันจิตมันเกิดดับตลอดดวงใหม่ตลอดน่ะ ไอ้การเก็บกดมัน มันเป็น เป็นมิจฉาทิฏฐิต่างหากคิดว่าจิตมันต่อเนื่องตลอดนะนะ สิ่งที่เก็บเนี่ยคืออนุสัย นะคือความเคยชิน เราเสพคบนานนั่นแหละเราชิน เราชินกับอารมณ์ประเภทนี้ ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยตัวตัวที่เก็บอะที่จะเรียกว่าเก็บ นะ แต่ตัวจิตเนี่ยมันใหม่ตลอด นะ พอมีการเคลื่อนปุ๊บเนี่ยดวงหนึ่งต้องดับดวงใหม่ต้องเกิด ของใหม่ตลอดจิตดวงใหม่ตลอด นะ แค่มันไป เกาะอารมณ์เก่า ทำไมมันไปเกาะอารมณ์เก่าเพราะอนุสัยความเคยชิน
สัญญาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพระอาจารย์
ไม่ใช่สัญญามันเป็นความเคยชิน
ที่เราจำ ความเคยชิน
ต่อการเข้าไปจับสัญญาหรือสังขารหรือเวทนาก็ตาม อ่ามันจะ จิตมันจะก่อสัญญาก่อสังขารมันเลือกเกาะเนี่ยมันเลือกตามอะไรตามที่เราเสพคบ เราเคยชินมานาน อ่าเราเสพคบอะไรมันจะคล้อยไปตามนั้นอย่างนี้อืม พระเจ้าเลยให้เอาอานาปามาทดแทน ดังนั้นเวลาภาวนาเนี่ย เอามาทดแทนอกุศลนั่นเองนะมองง่ายๆอ่า มันจะได้เกิด อนุสัยใหม่ความเคยชินใหม่ อย่างนี้
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์ ก็เข้าใจ
เนี่ยเขาต้องเขาต้องเข้าใจระบบระบบการทำงานของธรรมชาติทั้งห้าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ พระเจ้าจึงให้มานั่งสมาธิให้สังเกตเนี่ยระบบทำงานมันเป็นยังไงแล้วก็เริ่มเข้าใจลึกซึ้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ เข้าใจไหมอืม
ขอโอกาสครับในกรณีอย่างที่คุณพี่ผู้หญิงนี่ถามเนี่ยก็คือเกิด ภพเกิดขึ้นใหม่จริงแต่ก็ไปอยู่ในสัญญาไปเกิด
สัญญาเก่าๆ
ใช่ไหมฮะไปคิดแล้วก็ไปปรุงต่อ
อืม
ในเรื่องนั้นว่า
พอพอคนไปเกาะสัญญาเก่าเลยคิดว่าสัญญามันถูกเก็บนอนเนื่องเอาไว้ไง
อืม
อ่าเลยคิดว่าโอ้มีอะไรเก็บกดอ่าก็ไปยกอุปมาเหมือนตะกอนนอนนิ่งกันไว้อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ย มันแก้ไม่ได้สักทีแล้วเมื่อไหร่มันจะแก้ได้ นะอ่า มันของใหม่ตลอดนะ จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน นับกันไม่ถ้วนเลยอืม
ดังนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราคิดว่าของเก่าคำว่าเนตังมะมะก็จะไม่ใช่ละ
อือฮึอืม
มันก็จะแย้งกันเองในในคำพุทธเจ้าซึ่งเป็นไปไม่ได้อีกใช่ไหมครับ
อืม อ่าฮะ อืม ดังนั้นเวลาโยมดูเนี่ย จิตเรา เวลาโยมรู้ลมหายใจนั่งสมาธิเนี่ย รู้ลมหายใจ เคยนึกไหมเวลาจิตมันปุ๊บไปทำไมมันต้องไปตรงนี้ ทำไมมันไม่ไปเรื่องดีทำไมมันไปเรื่องไม่ดี อะไรเป็นตัวเลือก เนี่ยนะเนี่ยอนุสัย เคยชินนะ อันนี้ถ้าโยมเสพครบกุศลเยอะๆ เวลาหลุดไปมันจะหลุดไปเรื่องกุศล เข้าใจไหม เนี่ยลองคิดดูอะไรมันเป็นตัวเลือกว่าทำไมฉันต้องคิดอย่างนี้อ่ะ อ่าไม่ได้อยากคิดอ่ะมันลากไปคิดเฉยๆอ่ะเนี่ยใช่ไหม นั่นแหละนั่นแหละอืม
ถ้าถ้าใช้ภาษาที่คุยกันก็จะประมาณว่าคนคิดในแง่ดีกับคนคิดในแง่ไม่ดีคิดบวกกับคิดลบอะไรประมาณนี้ป่ะคะพระอาจารย์ อนุสัยอันเนี้ยค่ะ
ก็คือ ผูก ผูกกับบวกหรือผูกกับลบไว้นานน่ะ มันจะเกิดความเคยชินนะโยมทำอะไรบ่อยๆทำอะไรนานๆการที่จิตเข้าไปคิดนึกเรื่องอะไรเนี่ย นะเราปล่อยให้มีสัญโยคะนั้นเราเสพภพนะ เสพภพเกิดความคุ้นเคยกับมันนะ อ่าต้องเสพมันนานนะนานหรือไม่นานเนี่ยตัวเนี้ย อ่าก็จะยิ่งเกิดความความคุ้นเคยความเคยชิน นะต่อไปก็จะน้อมนึกไปอย่างนั้นเรื่อยๆนะอืม ตรงเนี้ยที่ต้องแก้ นะ ยังไม่เคยเจริญอนาปาเลยมันก็จะไม่กลับมาอนาปา ถึงต้องฝึกไง
เมตตาเป็นยารักษาใจ ปล่อยวางคือทางออก ความโกรธทำลายสุขภาพจิต การฝึกสมาธิช่วยให้จิตใจสงบและมีพลังในการควบคุมอารมณ์ การพิจารณาว่าความโกรธเป็นอารมณ์ที่ไม่เป็นประโยชน์และนำไปสู่ความทุกข์